เน่าแผลเอายาทา
ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์นี่มันก็เที่ยอะไรเนี่ย
มันต้องเอายาทาพุงอ่ะมันไม่หาย
โอ้ ใครว่าใครใครว่าเฮียเอากูตะเทือบานอ้าเอือเอือ เอือเอือเอือ เอือเอือเอือ โอ้ยพ่อไอ้เฮีย ไอ้สัตว์มันมาตรงนี้ทำไมฮะกูรู้มันมาตรงนี้ทำไมกูอันนี้มันน่ากลัวเกินนะผม กูดูเลยจะต้องทำไง กูจะใช้เอง แน่นอน ฉันฉันฉันดู ต้นสิบเอ็ดตอน ข้าวนี่ สู้สำราญ งำงำ จึ๊บ แหม นี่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 สิ เอ๊ะ ดูฉันไอ้ห้องไอ้ห้องดูฉันฉันเถอะฉันเอาตัวเอง น้ำน้ำน้ำ ขอบคุณนะเอาตัวน้ำน้ำอ่ะ ฉันฉันฉันขอเข้าบ้านตอน เฮ้ยเพื่อนดูเขา เขานั้นสิ คุยเออเอออ่ะอ่ะเชื่อเถอะฉันไม่ได้แกหรอก ฉันฉันฉันเราจำเราได้กันไล่ สวัสดีสวัสดี ใครไม่ใครอยู่ไหม เป็นหมอเลยนะ เป็นหมอที่นี่ จุดตอนตอน ทำคนคนคนหมดมัน อ๋อคือคนหมดคนหมดอยู่บ้านฉัน ก็คือข่าววันถ้าคุณตอนปีเลย คนเยียบบ้านฉัน ตอนมีคนมีคนมีคนคนใช้บ้านฉันมาแล้วเขาฉันไม่อยากคนคนคนหนึ่ง คนมาเข้าบ้านเออทำไมทำไมทำไมที่นี่มันน่าเบื่อโอ้ยฉันเถอะฉันบ้านรวยโอ้ยเหี้ยบ้านฉันเจอบุหรี่นี่ท้ายออกไปเออพี่นี่ผมคนเดียว ครับผม ไม่ผม โอ้ไหนบ้านหนูสิ โห หน้ามือ ร้อย ใช้ฉันนอนเถอะเออชอบคุณลุกกันไหนอะเออไอ้บ้าเอ้ย ฉันต้องทำอย่างไรเนี่ยคิดนะ ฉันต้องทำอย่างนั้นนะ คือว่าคุณต้องทำนั้นแหละไอ้คิด ฉันต้องทำเออคุณครับตังค์พวกเราไม่มีผมขอเอาน้ำให้ผม เขาช่วย กินน้ำก่อนขอขอไม่ใช่น้ำวันนี้ไม่ใช่หรอครับโอ้ยนั้นกินน้ำเถอะฉันให้คันฉันให้คนที่รักกับฉันไปแล้ว ที่รักฉันกำลังนอนอยู่ รักไม่อยากคนไม่อยากคนที่รักใครอยู่อ้อ รู้ไหม ผ้าฉันฉันให้เอง ให้ของฉันให้ฟรีเลย ฉันเชื่ออย่างนี้หน้าไปไม่ขอบคุณวันเลย มาฉันด้วย โอ้ อืม กูจะอัดตูดเอง เอออย่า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 หาฉันเลยอย่าหาฉันทำไมจะจับฉันคืออะไร กูจะอัดตูดเองจริงๆโอ้กูว่ากูโดนแล้วมั้ง เองมานี่ โอ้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 เอามาไม่เว้โอ้อ้ออ้ออ้ออ้า อ้า อ้า คือ เธอตายเลยคือมันตาย จบแล้วผมหนังเรื่อง คือใครที่โทรแชร์ให้ของน้องนี่ทำไม คือเออเขาก่อนนะเรียอร่อยไหม เออเขาไม่ต้องไม่ต้องแย่งของฉันหรอกงำงำงำเออไม่รู้อ่ะเฮ้ยมอฉันมีคน ด้วยเฮ้ยเออฉันขอโทษ จบ